สามประเภทประกันภัย วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องประกันนะครับ ถ้าพูดถึงการทำประกันหลายคนเนี่ยจะมีประสบการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยดีในอดีตนะครับ ว่ามีคนมาตื้อมาให้เราซื้อประกันนะ แล้วเราก็ไม่ได้เข้าใจมันจริงๆว่าประกันมันคืออะไร นะครับ ถ้าในต่างประเทศเนี่ยคนที่มีประกันส่วนมากต้องเป็นคนที่มี รายได้นะครับ เป็นคนรวย เพราะว่าเข้าใจถึงความเสี่ยง แล้วก็ยอมที่จะเสียเบี้ยประกันเพื่อโอนความเสี่ยง ยกความเสี่ยงให้กับ บริษัทประกันภัยแทน แล้วก็จ่ายโดยการจ่ายเบี้ยประกันนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกับ สาม ประเภท ประกันภัยนั่นเองนะครับ ว่าจริงๆแล้วประกันภัยนั้น หลักๆเนี่ยมันมีอะไรนะครับ โดยปกติแล้วนะ ถ้าเรามีความเสี่ยง เช่นถ้าเราป่วยนะครับ เราก็เข้าโรงพยาบาล ถ้าป่วยหนักก็อาจจะเสียค่าใช้จ่ายเป็นแสนหรือเป็นล้านบาทเลย แต่การที่เราจะ ลดความเสี่ยงของตัวเองนะครับ ก็คือการซื้อประกันนะ เพราะว่าเราจ่ายเบี้ยประกันไป แล้วก็โอนความเสี่ยงให้กับบริษัทประกันภัยนะครับ เช่น สมมุติเรายอมจ่ายเบี้ยประกันปีละ สามสี่หมื่น บาทนะครับ แต่ว่ามีวงเงินประกันสุขภาพอยู่ที่เป็นหลักล้าน ถ้าเกิดเหตุถ้าเราป่วยขึ้นมานะครับ ที่จะต้องเสียเงินเป็นหลักล้าน นะครับ อาจจะประมาณสัก ห้าแสน ก็ได้นะครับ แต่เราจ่ายเบี้ยปีละ สามหมื่น ก็เท่ากับปีนั้นเนี่ยเราไม่ทำแทนที่เราจะจ่าย ห้าแสน เราก็จ่ายแค่ สามหมื่น นะครับ ก็ถือว่าเป็นการโอนความเสี่ยงนั่นแหละ อะไรที่มันมีความเสี่ยงแล้วเราไม่สามารถที่จะรับความเสี่ยงได้เยอะเนี่ย ก็ใช้วิธีการทำประกันนะครับ ก็คือการโอนความเสี่ยงมาให้บริษัทที่เราทำประกันภัยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็พูดถึงคอนเซปต์แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ เป็นตัวอย่างที่แบบเห็นภาพ ก็คือ ถ้าเรามีความเสี่ยงนะเราก็ ซื้อประกันเพื่อโอนความเสี่ยงให้กับบริษัทประกันภัยเท่านั้นเอง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็จะมีผู้รับประกันนะครับ ก็คือบริษัทที่เราไปซื้อ กับอีกอันหนึ่งก็คือผู้เอาประกันนะครับ ผู้เอาประกันเนี่ยก็คือผู้ที่ จ่ายเบี้ยประกันนะครับ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จะมีข้อตกลง แล้วก็มีความรับผิดชอบร่วมกันน่ะที่อยู่ในรูปของกรมธรรม์ประกันภัยนั่นเอง คราวนี้ สาม ประเภท ประกันภัยมีอะไรนะ วันนี้จะโฟกัสเรื่องนี้มากกว่า เรื่องนี้จริงๆก็มีเรื่องราวรายละเอียดเยอะนะครับ แต่วันนี้จะพูดให้เห็นภาพใหญ่ๆซะมากกว่านะ อย่างแรกก็เรียกว่าประกันภัยบุคคลนะครับ ก็จะมีประกันชีวิตนะ ประกันชีวิตอันนี้เป็นประกันบุคคลนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปประกันบุคคลก็คืออาจจะซื้อเป็นลักษณะของประเภทสามัญ Ordinary Life Insurance นะครับ เป็นประกันรายบุคคล เป็นประกัน ที่คุ้มครองรายได้นะในกรณีที่ผู้เอาประกันเสียชีวิต ประกันชีวิตประเภทนี้ก็จะมีจำนวนเอาประกันเงินเอาประกันค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีประกันชีวิตในรูปของประเภทอุตสาหกรรม Industrial Life Insurance ด้วยนะ อันนี้ก็ เป็นลักษณะแบบเดียว เป็นลักษณะคล้ายๆกับแบบแรกนะครับ แต่เงินเอาประกันไม่สูง แล้วก็ไม่ตรวจสุขภาพ มีระยะเวลารอคอยอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งประกันชีวิตที่เรียกว่า Group Life Insurance เป็นประกันชีวิตแบบกลุ่มนั่นเองนะครับ ก็ทำประกันกันหลายคนภายใต้กรมธรรม์เดียวกัน แล้วก็การพิจารณาความเสี่ยงของทุกคนในกลุ่มด้วยอัตราเฉลี่ยนะครับ ส่วนมากเป็นการคุ้มครองพวก บริษัทพนักงานในบริษัทอะไรแบบนี้ ต่อมานะครับ ประกันภัยบุคคลอีกอันหนึ่งก็คือประกันอุบัติเหตุ อันนี้หลายท่านก็คงจะรู้จักกันดีนะ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองอุบัติเหตุนะครับ ประกันอุบัติเหตุ แบบกลุ่ม ประกันอุบัติเหตุสำหรับนักเรียนนะ อันนี้ก็เป็นประเภทหนึ่ง แต่ที่เรารู้จักกันดีคือประกัน อุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือ พี เอ นะครับ ต่อมาครับ ประกันที่เป็นเรื่องของประกันภัยบุคคลอย่างที่สามก็คือ ประกันสุขภาพนะ ประกันสุขภาพก็มีหลากหลายนะครับ ประกัน ค่ารักษาพยาบาล ประกันค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรักษาฟันนะครับ มีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าประกันสุขภาพ ต่อมาครับ ประเภทที่สองเรียกว่าประกันภัยทรัพย์สิน property insurance นะครับ ก็คือมีการทำสัญญายินยอมของบริษัทรับประกัน ยินยอมที่จะชดใช้ค่าใช้จ่ายต่อทรัพย์สิน และความคุ้มครองทรัพย์สินนะครับ โดยทั่วไปก็ หลักๆก็เห็นอยู่ทั้งหมดสี่แบบ ก็คือประกันแบบอัคคีภัยนะครับ เวลาซื้อบ้านก็ต้องทำประกันอัคคีภัยนะ ธนาคารก็จะบังคับ ถ้าไปขอสินเชื่อธนาคารแล้วซื้อบ้าน ประกันภัยทางทะเลและขนส่ง ประกันภัยรถยนต์ ประกันภัยเบ็ดเตล็ดนั่นเองครับ รูปแบบหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบประเภทอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับการรับผิดตามกฎหมาย liability insurance นะครับ ก็เป็นการประกันภัยที่เกิดจากผลของข้อกฎหมายนะครับ เช่นประกันภัย ความรับผิดต่อสาธารณะ ความการประกันภัยรับผิดจากวิชาชีพ การประกันภัยรับผิดจากผลิตภัณฑ์นะ อันนี้ก็เป็นหลักๆสามรูปแบบนะ แต่ที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นประกันภัยบุคคล เพราะมันเป็นประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพนะครับ ก็ส่วนมากก็จะมีกันนะ อันเนี้ยประกันชีวิต ถ้าทำงานบริษัทก็จะเจอแบบประกันกลุ่มนะครับ ประกันอุบัติเหตุบางที่ก็มีนะ บางคนก็มีอยู่นะครับ แล้วก็การประกันสุขภาพนะ ประกันภัยทรัพย์สินถ้าแบบเห็นเข้าใจง่ายก็คือประกันรถนั่นแหละนะครับ ถ้ามีรถก็ต้องทำประกันรถด้วย ส่วนประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับความผิดทางกฎหมายเนี่ย ก็ถ้าง่ายๆก็คือ หมอนะครับรักษาผู้ป่วยเนี่ยก็ทำประกันภัยความผิดจากวิชาชีพเอาไว้นะครับเผื่อมีใครร้องเรียนอะไรแบบนี้แล้วทำให้เราต้องจ่ายเงินทดแทนอะไรที่แบบ เราไม่สามารถที่จะจ่ายได้ขนาดนั้นก็ต้องใช้วิธีการทำประกันนะครับเพื่อ โอนความเสี่ยงไปให้บริษัทประกันภัยโดยที่แลกมากับการจ่ายเบี้ยประกันนั่นเองนะครับ จากที่อธิบายมาทั้งหมดก็คือเป็นสามประเภทประกันภัยนั่นเองครับ